บางทีชีวิตเราไม่ได้ขาดโอกาสหรอกครับ แต่เราตื่นช้าเกินไปที่จะคว้าโอกาสนั้น ถ้าท่านอยากเปลี่ยนชีวิตจริง ๆ เริ่มตื่นตีห้าดูครับ มันจะไม่ได้เปลี่ยนแค่ตอนเช้า แต่มันเปลี่ยนทั้งความคิด พฤติกรรม และทิศทางชีวิตของเราแบบลึกมากครับ คลิปนี้จะทำให้ท่านเห็นภาพชัดว่า แค่ขยับเวลาตื่นขึ้นมาเพียงหนึ่งชั่วโมง โลกทั้งใบจะให้รางวัลอะไรกลับมาบ้าง ฟังจนจบแล้วท่านจะรู้เลยว่าทำไมเรื่องง่ายๆ แบบนี้ถึงมีแค่คน หนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้นที่ทำได้ และชีวิตพวกเขาก็เดินนำหน้าคนอื่นเสมอ แต่ก่อนจะเข้าเนื้อหาสำหรับเพื่อนๆที่อยากทำคลิปสไตล์ช่องปลุกยักษ์ในตัวคุณ ลิงก์อยู่ใต้คลิป สามารถทักเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ หนึ่ง. มีเวลาทำสิ่งที่รักก่อนที่จะถูกงานแย่งไป ท่านลองนึกภาพตามผมนะครับ ถ้าคนหนึ่งตื่นมาตอนเจ็ดโมง รีบล้างหน้า รีบคว้าอะไรก็ได้กิน จากนั้นก็ต้องไปทำงานทันที ชีวิตเขาถูกงานดึงพลังตั้งแต่ยังไม่ทันได้หายใจ เขายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเช้าวันนี้อยากเริ่มต้นยังไง ใจอยากทำอะไร หรือความฝันของตัวเองยังอยู่ตรงไหน ทุกอย่างถูกกลืนไปกับความรีบเร่ง พอหมดวันกลับมาก็เหนื่อยเกินกว่าจะทำอะไรอีก ภาระมันแย่งเวลาไปจนหมด เหลือแค่ความรู้สึกว่าชีวิตไหลไปวันต่อวัน เหมือนเป็นนักแสดงที่ต้องเล่นบทเดิมซ้ำๆ โดยที่ความฝันจริง ๆ ถูกวางไว้ตรงมุมห้อง ไม่เคยได้หยิบมาแตะเลยครับ แต่ลองนึกภาพอีกคนหนึ่งที่ตื่นตีห้า เขาตื่นขึ้นมาท่ามกลางความเงียบที่ยังไม่ถูกโลกภายนอกดึงความสนใจไปไหน เสียงลมหายใจของตัวเองยังได้ยินชัดกว่าข่าวสารใด ๆ เขานั่งลงกับสิ่งที่รัก ไม่ว่าจะเป็นการวาดรูป อ่านหนังสือ ฝึกทักษะ หรือเริ่มสร้างสิ่งที่อยากสร้างมานาน ความสงบตั้งแต่เช้าทำให้เขาใช้หัวใจมากกว่าสมองที่ฟุ้งซ่าน และเพราะยังไม่มีงาน ไม่มีคน ไม่มีความวุ่นวายมารบกวน เวลานั้นมันเหมือนเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นของเขาคนเดียว เขาได้ใส่พลังลงไปในความฝันก่อนที่โลกจะเอาพลังของเขาไปใช้ ความต่างของสองชีวิตนี้มันชัดมากครับ คนที่ไม่ได้เริ่มจากสิ่งที่รัก จะรู้สึกว่าทั้งวันมันหนัก ทั้งที่ยังไม่ทันได้เริ่ม เพราะใจมันถูกบีบตั้งแต่เช้า เหมือนเราเริ่มต้นวันด้วยการยกของหนักก่อนจะได้ยืดเส้นด้วยซ้ำ ส่วนคนที่เริ่มจากสิ่งที่รัก เขาจะรู้สึกว่าตัวเองชนะตั้งแต่เช้า ทั้งที่ยังไม่ทันเริ่มงานจริงด้วยซ้ำ มันเหมือนปลูกต้นไม้เล็กๆ ก่อนแสงแดดจะออก พอตะวันขึ้น ต้นไม้ก็รับแสงได้เต็มที่ เติบโตไวกว่าใครที่ปล่อยให้ดวงอาทิตย์ผ่านไปครึ่งวันแล้วค่อยเริ่มปลูก สิ่งที่เรารักมันสำคัญก็ตรงนี้แหละครับ มันไม่ใช่แค่ความสนุก แต่มันคือสิ่งที่ทำให้เรายังรู้สึกว่าเราเป็นเรา เป็นเหตุผลที่ทำให้เราลุกขึ้นในวันที่เหนื่อยที่สุด ถ้าท่านให้เวลาสิ่งที่รักก่อนงาน งานจะกลายเป็นแค่ส่วนหนึ่งของชีวิต แต่ถ้าท่านปล่อยให้งานมาก่อน ความฝันจะกลายเป็นส่วนท้ายที่มักถูกตัดออกบ่อยที่สุด ลองคิดดูนะครับ ถ้าเราลงมือทำสิ่งที่รักแค่วันละหนึ่งชั่วโมงตอนตีห้าหนึ่งปีเราจะมีเวลามากกว่าคนทั่วไปหลายร้อยชั่วโมง เวลานี้แหละที่พาเราไปไกลขึ้นแบบที่เราไม่รู้ตัว วันนี้ท่านอาจเขียนได้หนึ่งหน้า พรุ่งนี้สองหน้า อีกสามเดือนอาจกลายเป็นหนังสือเล่มหนึ่ง อีกหกเดือนอาจเป็นอาชีพเสริมที่สร้างรายได้ หรืออาจเป็นทักษะใหม่ที่เปลี่ยนเส้นทางทั้งชีวิต ยิ่งทำตอนเช้า ยิ่งทำได้แบบไม่ถูกดึงออกด้วยอารมณ์ หรือความเหนื่อยจากภาระ และที่สำคัญที่สุด การลุกขึ้นมาตอนตีห้าเพื่อทำสิ่งที่รัก มันส่งสัญญาณบางอย่างให้ตัวเองครับ มันบอกว่าเรายังเชื่อในความฝันของเราอยู่ มันบอกว่าเราไม่ได้ยอมแพ้ชีวิต และเราให้ค่ากับสิ่งที่หัวใจต้องการจริง ๆ มากพอที่จะลุกขึ้นก่อนโลกทั้งใบ คนแบบนี้จะไม่ค่อยหลงทาง เพราะเขาเช็คหัวใจตัวเองทุกเช้าก่อนเริ่มใช้ชีวิต สุดท้ายแล้วชีวิตไม่ได้เปลี่ยนเพราะตื่นเช้าหรอกครับ แต่ชีวิตเปลี่ยนเพราะเราให้เวลาแก่สิ่งที่รักอย่างสม่ำเสมอ และตีห้าก็คือช่วงเวลาที่โลกยังเงียบพอให้เราได้ยินเสียงหัวใจตัวเองชัดที่สุด ถ้าเริ่มได้ทุกเช้า แม้ทีละนิด ชีวิตหลังจากนี้จะไม่เหมือนเดิมอีกเลยครับ สอง. เริ่มก่อนคนอื่นทำให้มีช่องว่างของความได้เปรียบเพิ่มขึ้น ท่านลองเดินตามผมมาบนถนนเส้นหนึ่งนะครับ เป็นถนนของชีวิตที่ทุกคนต้องเดินเหมือนกัน ต่างกันแค่บางคนเริ่มออกตัวก่อน บางคนเริ่มช้า และบางคนก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองกำลังเดินไปทางไหน ตอนตีห้าถนนเส้นนี้ยังว่างโล่งเหมือนถนนตอนเช้ามืด ไม่มีรถ ไม่มีเสียง ไม่มีคนเดินแออัด ท่านก้าวแรกลงไปบนพื้นอย่างสงบ ใจไม่วุ่น สมองยังใส แสงยังไม่แรงเกินไป ทุกอย่างนิ่งจนท่านได้ยินความคิดของตัวเองชัดเจน ท่านมีเวลามองแผนที่ชีวิต เห็นทางข้างหน้า เห็นว่าอยากไปทางไหน อยากเลี่ยงทางไหน และอยากไปถึงจุดหมายเมื่อไหร่ เดินไปเรื่อยๆ ก็จะผ่านทางแยกแรก เป็นทางแยกของคนที่เลือกนอนต่อกับคนที่เริ่มก่อน คนส่วนใหญ่ตั้งนาฬิกาตื่นกันหกโมงหกโมงครึ่ง บางคนเจ็ดโมงหรือแปดโมง พอตื่นก็รีบล้างหน้า รีบแต่งตัว รีบออกจากบ้าน เหมือนกำลังวิ่งไล่หลังเวลา พอเขามาเหยียบถนนเส้นเดียวกับเรา เขาจะพบว่ามันเริ่มแน่นไปหมด รถติด คนเยอะ ความคิดตีกันวุ่น เหมือนต้องเบียดเสียดไปกับคนอีกเป็นล้าน แต่ท่านมาถึงก่อนแล้วครับ ท่านเดินล่วงหน้าไปไกลแบบไม่ต้องเบียดกับใคร ระหว่างที่คนส่วนใหญ่เพิ่งเริ่มวิ่ง ท่านกลับเดินสบายๆอยู่ล่วงหน้าไปแล้วหนึ่งกิโล เหมือนงานยากๆที่ท่านจัดการตั้งแต่เช้าแบบไม่มีใครขัดจังหวะ คนอื่นเพิ่งตาเปิด ท่านทำเสร็จไปแล้วหนึ่งกิโลเมตรแรกตรงนี้แหละ คือความได้เปรียบที่คนไม่ค่อยรู้ว่ามันใหญ่ขนาดไหน พอเดินไปถึงทางแยกที่สองเป็นทางแยกของโฟกัสกับความวุ่นวาย ถ้าท่านเริ่มก่อน ท่านมีเวลาคิดเรื่องสำคัญก่อนโลกจะเอาความคิดของท่านไปใช้กับเรื่องเล็กๆ ท่านได้เปรียบเรื่องความคิดที่คมกว่า เพราะสมองยังไม่ถูกใช้งานหนัก โลกลุกขึ้นช้า แต่ท่านลุกขึ้นก่อนทำให้มีเวลาเติมพลังให้ความฝันก่อนงานจะเข้ามากลืน เดินต่อไปอีกสักพัก ท่านจะเจอทางแยกของพลังใจ คนที่ตื่นสายหลายคนเริ่มต้นวันด้วยความรู้สึกตามไม่ทันชีวิต เหมือนรถออกตัวช้าแล้วต้องเร่งเครื่องทันที ส่วนท่านเหยียบคันเร่งไปล่วงหน้าแบบนุ่มๆ ไม่หนัก ไม่หอบ ความได้เปรียบนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องทำงาน แต่เป็นเรื่องสภาพจิตใจที่มั่นคงกว่า ใจนิ่งกว่า แล้วรับมือกับปัญหาได้ดีกว่า เพราะไม่เริ่มต้นวันแบบหัวร้อนหรือเร่งรีบ เมื่อเดินจนถึงกลางทาง ท่านจะเห็นคนเริ่มเข้ามาแน่นขึ้นเรื่อยๆ เป็นช่วงที่คนส่วนใหญ่เข้าสู่โหมดทำงานสมบูรณ์ พวกเขาเริ่มเครียด เริ่มเหนื่อย เริ่มโฟกัสแตก ท่านมองกลับไปแล้วรู้ว่าตัวเองนำหน้าไปมาก เพราะช่วงเช้าที่โล่งที่สุด ใช้มันไปกับการเดินอย่างมั่นคงและมีแผน ข้อได้เปรียบทั้งหมดมันเกิดตั้งแต่ก้าวแรกที่ตื่นก่อนคนอื่นครับ ท่านได้เปรียบเรื่องการคิด เพราะสมองใส ท่านได้เปรียบเรื่องเวลา เพราะไม่ต้องรีบ ท่านได้เปรียบเรื่องงาน เพราะทำเรื่องสำคัญไปแล้วก่อนใคร ท่านได้เปรียบเรื่องใจ เพราะเริ่มต้นอย่างสงบ ไม่ถูกโลกดึงไปก่อน และท่านได้เปรียบเรื่องโอกาส เพราะคนที่เห็นเส้นทางก่อนจะวางแผนได้ดีกว่าคนที่มาทีหลัง สุดท้ายเมื่อเดินมาถึงจุดหมาย ท่านจะเห็นว่าตัวเองใช้พลังน้อยกว่า แต่ไปได้ไกลกว่า ความได้เปรียบที่เกิดขึ้นไม่ได้มาจากการวิ่งเร็ว แต่มาจากการเริ่มก่อน เหมือนนักเดินทางที่ออกเดินตั้งแต่ฟ้ายังมืด พอพระอาทิตย์ขึ้น เขาเดินไปครึ่งทางแล้ว แต่คนที่เพิ่งออกจากบ้านตอนแดดจัด อาจยังไม่ทันเริ่มเดินเลยด้วยซ้ำครับ
สาม เอาชนะนิสัยขี้เกียจจากการเริ่มต้นวันเร็วกว่าเดิม ความขี้เกียจของเรา มันไม่ได้เป็นแค่ความรู้สึกเบื่อเบื่อๆแต่เป็นเหมือนเงาดำก้อนหนึ่งครับ เงาก้อนนี้อยู่ในตัวเราทุกคน มันไม่ส่งเสียง ไม่ดุ ไม่ตะโกน แต่มันหนักเหมือนถุงทรายที่มองไม่เห็น มันกดไหล่เราเอาไว้ทุกเช้าที่ถึงเวลาตื่น พอเราจะลุก มันก็โน้มตัวเราลงเตียง เหมือนแรงถ่วงโลกที่เพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า คนส่วนใหญ่แพ้ให้เงานี้ตั้งแต่ยังไม่ทันลืมตาดีด้วยซ้ำ แต่ถ้าท่านลุกขึ้นมาตอนตีห้าได้ทุกวัน เงาดำก้อนนี้มันจะเริ่มเปลี่ยนรูปร่างครับ จากที่เคยหนาแน่น มันจะบางลง เหมือนหมอกที่โดนแสงเช้าส่องใส่
ยิ่งลุกเช้าบ่อยเท่าไหร่ เจ้าเงามันยิ่งหายไปเร็วขึ้น เหมือนเราชนะมันทีละนิดทุกวัน วันแรกมันดึงเราไว้แรงมาก วันที่ สิบ มันเริ่มดึงเบาลง วันที่ สามสิบ มันแทบไม่มีน้ำหนัก และวันหนึ่งเราจะรู้สึกว่า เฮ้ย การตื่นตีห้าไม่ใช่เรื่องยากเลย ทำไมถึงบอกว่าถ้าตื่นตีห้าได้คือชนะความขี้เกียจ เพราะท่านกำลังลุกขึ้นในช่วงเวลาที่คนส่วนใหญ่ยังถูกเงาดำกดทับอยู่ครับ สถิติโดยประมาณ คนไทยส่วนใหญ่ตื่นช่วง หก โมงถึง เจ็ด โมง บางคน แปด โมงขึ้นด้วยซ้ำ คนที่ลุกมาตีห้าจึงอยู่ในกลุ่มที่น้อยมากๆ แบบ หนึ่ง ใน สิบ หรืออาจจะ หนึ่ง ใน ยี่สิบ ของคนทั้งหมด มันคือระดับเปอร์เซ็นต์ที่น้อย จนรู้ได้เลยว่า ท่านกำลังเดินสวนทางกับนิสัยของคนส่วนใหญ่ ท่านไม่ใช่แค่ตื่นเช้า แต่กำลังตื่นก่อนแรงเฉื่อยของชีวิตจะกลืนท่านไป ลองจินตนาการว่าความขี้เกียจเป็นประตูเหล็กใหญ่หนึ่งบานครับ ประตูนี้ไม่ล็อกแต่หนักมาก คนส่วนใหญ่ไม่คิดจะผลักด้วยซ้ำ เพราะมันต้องใช้แรงตอนที่กำลังตัวอ่อนที่สุดคือตอนตื่น แต่ถ้าท่านผลักมันทุกวัน ประตูนั้นจะเริ่มเบา อาจเบาจนรู้สึกเหมือนมันเปิดเอง ทั้งที่จริงๆแล้วมันเปิดเพราะความสม่ำเสมอของท่าน ผมชอบเปรียบความพยายามตอนตีห้าเป็นเหมือนการปีนบันไดลมครับ บันไดที่ไม่มีใครมองเห็น แต่ทุกคนต้องปีนขึ้นมา ผลลัพธ์จึงต่างกันระหว่างคนที่มองไม่เห็นเลยไม่ปีน กับคนที่เชื่อว่ามันมีอยู่จริงแล้วปีนทุกวัน และเมื่อท่านปีนสูงขึ้นเรื่อยๆ ความกลัว ความเฉื่อย ความฟุ้งซ่าน มันจะค่อยๆมีรูปทรงที่เล็กลงในสายตาท่าน เหมือนภาพเงาที่มองจากระยะไกลแล้วดูเป็นแค่จุดเล็กๆ เมื่อเช้าไหนที่ท่านยังลุกมาตีห้าได้ เช้าไหนที่ท่านตั้งตัวก่อนโลกทั้งใบ เช้าไหนที่ท่านลุกแม้ร่างกายอยากพัก นั่นแสดงว่าท่านกำลังชนะสงครามเงาดำภายในอยู่ทุกวัน สุดท้ายแล้วเปอร์เซ็นต์มันไม่ได้สำคัญเท่าการที่ท่านรู้สึกได้ด้วยตัวเองครับ ว่าเงาดำในใจมันไม่สามารถดึงเราลงเตียงได้เหมือนแต่ก่อน แค่การลุกขึ้นเร็ว สี่ มีเวลาทำสิ่งใหม่ๆ ที่เคยไม่มีเวลา ท่านลองหลับตานึกภาพชีวิตตัวเองนะครับ ชีวิตที่เราเคยพูดกับตัวเองว่า อยากเริ่มสิ่งใหม่สักอย่าง แต่ก็ไม่เคยมีเวลาให้มันจริง ๆ เราอยากเรียนทักษะใหม่ อยากออกกำลังกาย อยากอ่านหนังสือ อยากเริ่มทำธุรกิจเล็กๆ อยากฝึกภาษาที่อยากเรียนมานาน อยากกลับมาเขียนอะไรบางอย่าง อยากฝึกสมาธิ อยากดูแลตัวเองให้ดีขึ้น แต่สุดท้ายก็โดนคำว่า เดี๋ยวก่อน กลืนหายไปซ้ำแล้วซ้ำเล่า แล้ววันหนึ่ง พอเราลองตื่นตีห้า เรากลับพบว่าชีวิตมันเหมือนเปิดประตูอีกบานหนึ่ง เป็นประตูที่ซ่อนอยู่มาตลอด แต่เราไม่มีเวลาพอจะเดินเข้าไปดูว่าข้างในมันมีอะไรบ้าง ตอนตีห้าโลกยังไม่เรียกหาเรา งานยังไม่เรียกหาเรา ภาระยังไม่เข้ามากดทับ ทุกอย่างนิ่งจนเรารู้สึกว่าเวลาอยู่ในมือเราแบบเต็มๆ สิ่งใหม่ๆที่ว่ามันมีหลายอย่างครับ และแต่ละอย่างสามารถพลิกชีวิตเราได้คนละแบบ เหมือนดึงเราออกจากวงกลมเดิมๆ ที่เคยวนอยู่ซ้ำไปซ้ำมา บางคนอยากเริ่มออกกำลังกาย แต่หลังเลิกงานก็เหนื่อยเกินไป การเริ่มตอนตีห้าทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้น ใจสดขึ้น สมองปลอดโปร่งขึ้น และด้วยพลังที่เพิ่มขึ้น ชีวิตระหว่างวันก็เบาขึ้นแบบเห็นได้ชัด บางคนอยากอ่านหนังสือพัฒนาตัวเองสักเล่ม แต่ตอนดึกก็หมดแรง ตีห้าเลยกลายเป็นช่วงที่สมองรับข้อมูลใหม่ได้ดีที่สุด อ่านไปวันละ ยี่สิบ หน้า สอง เดือนก็จบหนึ่งเล่ม หก เดือนก็อ่านไปหลายเล่ม แบบที่หลายปีที่ผ่านมายังทำไม่ได้เลย บางคนอยากฝึกภาษาที่ตั้งใจมาตลอด แต่ไม่เคยมีเวลาต่อเนื่อง ตีห้าเป็นช่วงที่ต่อเนื่องที่สุด ไม่มีเสียงรบกวนทำให้สมองจำได้ดี เหมือนท่านค่อยๆ วางอิฐทีละก้อน จนวันหนึ่งมันกลายเป็นกำแพงที่สูงกว่าเดิมแบบที่ไม่รู้ตัว บางคนอยากเริ่มทำเพจทำช่องทำธุรกิจออนไลน์ แต่หลังงานจริงก็หมดไฟหมดแรง พอลองใช้ตีห้ากับสิ่งนี้วันละหนึ่งชั่วโมง ก็เพียงพอที่จะเห็นผลค่อยๆเดินเข้ามา ทั้งยอดอ่าน ผู้ติดตามหรือยอดขาย ความคืบหน้าเล็กๆ ที่เกิดขึ้นตอนเช้าทำให้ใจเรากลับมามีไฟอีกครั้ง เพราะเรารู้ว่าเรากำลังสร้างชีวิตใหม่ ไม่ใช่แค่ซ้ำวันเดิม ซึ่งใหม่ๆ ยังรวมถึงงานอดิเรกที่เคยชอบแต่หายไปจากชีวิต เช่น การวาดรูป การเขียน การดนตรี หรืออะไรก็ตามที่ทำให้หัวใจเรามีเสียงอีกครั้ง หลายคนไม่ได้เหนื่อยเพราะงานหรอกครับ แต่เหนื่อยเพราะไม่มีอะไรเติมไฟให้ตัวเองเลยมากกว่า และบางคนอาจต้องการเวลาเงียบๆเพื่อทบทวนชีวิต ตั้งเป้าชัดๆ ว่าอยากไปทางไหน ตีห้าคือช่วงเวลาที่ใจนิ่งพอจะเห็นเส้นทางที่ชัดขึ้น เหมือนหมอกที่ค่อยๆ จางลง จนเห็นปลายทางที่เคยไม่กล้ามอง สิ่งใหม่ๆ ที่ว่ามันคือทุกอย่างที่เราเคยอยากเป็น แต่ไม่เคยให้เวลากับมันจริงจัง และไม่มีเวลาทำมันแบบสม่ำเสมอ วันละนิดวันละหน่อย ชีวิตเราจะค่อยๆ เปลี่ยนไปจากข้างในก่อน โดยที่คนรอบตัวอาจยังไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ ความมั่นใจจะเพิ่มขึ้น เพราะเรารู้สึกว่าทำสิ่งที่ตัวเองตั้งใจได้จริง ความคิดจะเฉียบขึ้น เพราะเรายืดสมองตอนเช้าก่อนโลกจะเข้ามาทำให้ฟุ้ง ใจจะสงบขึ้น เพราะเราเริ่มวันด้วยตัวเราเอง ไม่ใช่เสียงแจ้งเตือน พลังจะเพิ่มขึ้น เพราะเราใส่เวลาคุณภาพให้ตัวเองก่อน และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ เราเริ่มเชื่อว่าเราควบคุมชีวิตได้ ไม่ใช่ชีวิตควบคุมเรา แต่ถ้าเรายังปล่อยชีวิตไหลไปแบบเดิมๆ ตั้งแต่วันนี้ลองถามตัวเองเงียบๆนะครับ ว่าอีก ห้า ปีข้างหน้า เราจะยังยืนที่เดิมหรือเปล่า หรือเราจะยังเป็นคนที่พูดว่าไม่มีเวลาเหมือนเดิม ทั้งที่จริงๆ เวลาไม่ได้หายไปไหน เราแค่ไม่เคยดึงมันกลับมาเป็นของตัวเอง ลองคิดง่ายๆว่า ถ้าเราไม่เริ่มวันนี้ อีก ห้า ปีข้างหน้า เราจะยังอยู่ในงานเดิมไหม ยังมีรายได้เท่าเดิมไหม ยังคิดเหมือนเดิมไหม ยังมีความฝันเดิมๆที่ยังไม่ได้เริ่มไหม ยังเหนื่อยใจเหมือนเดิมไหม หรือเราจะกลายเป็นคนที่มองย้อนกลับมา แล้วรู้สึกเสียดาย ว่าถ้าตอนนั้นเริ่มตั้งแต่ตีห้าวันนี้ชีวิตคงเปลี่ยนไปไกลกว่านี้มาก บางครั้งแรงบีบที่เจ็บที่สุดไม่ใช่คำพูดของใครหรอกครับ แต่เป็นคำถามง่ายๆ ที่ถามตัวเองว่า ถ้าไม่เริ่มตอนนี้แล้วเมื่อไหร่ ถ้าไม่เริ่มปีนี้แล้วจะเริ่มปีไหน และถ้าไม่ให้เวลากับสิ่งใหม่ๆ ตั้งแต่วันนี้อีก ห้า ปีข้างหน้า เราจะยังมีแรงเริ่มหรือเปล่า ตีห้าจึงไม่ใช่เวลาตื่นอย่างเดียว แต่มันคือประตูของอนาคตใหม่ ที่เปิดให้เฉพาะคนที่กล้าก้าวก่อนคน และข้อ ห้า ข้อสุดท้ายครับ ได้ดูพระอาทิตย์ขึ้น ช่วยเติมแรงใจแบบไม่ต้องพึ่งใคร ภาพของพระอาทิตย์ที่ค่อยๆโผล่ขึ้นมาจากขอบฟ้า แสงแรกยังอ่อนเหมือนเด็กที่เพิ่งลืมตา โลกยังไม่ตื่น เสียงผู้คนยังไม่ดัง รถยังไม่ติด ความวุ่นวายยังไม่เริ่ม เหลือแค่ตัวเรากับลมหายใจที่สงบ แบบที่ไม่ค่อยได้เจอในระหว่างวัน ช่วงเวลานี้ใครๆก็เข้าถึงได้ แต่ความจริงคือคนส่วนน้อยเท่านั้นที่ได้ใช้มัน เพราะหลายคนตื่นสายเกินไป เหนื่อยเกินไป หรือถูกภาระกลืนตั้งแต่ยังไม่เห็นฟ้าเช้า นี่แหละครับ คือความเหลื่อมล้ำแบบหนึ่งที่มองไม่เห็น ไม่ใช่เรื่องเงิน ไม่ใช่เรื่องฐานะ แต่เป็นเรื่องโอกาสในการเริ่มต้นวันด้วยใจที่นิ่งกว่า พร้อมกว่า และลึกกว่า คนที่ลืมตาทันพระอาทิตย์ขึ้น จึงไม่ใช่แค่คนที่ตื่นเช้า แต่คือคนที่เลือกไม่ยอมให้โลกมากำหนดอารมณ์แรกของวัน การได้ดูพระอาทิตย์ขึ้น มันดีเพราะมันทำให้เราเห็นสิ่งที่เหมือนกัน แต่ไม่เท่ากัน คนรวย คนจน คนทำงานหนัก คนที่ยังหาทางของตัวเองไม่เจอ ทุกคนมีสิทธิ์เห็นพระอาทิตย์ดวงเดียวกัน แสงเดียวกัน แต่ไม่ใช่ทุกคนจะมีแรง หรือมีวินัยพอจะลุกมาดู แสงแรกของวันมันจึงเหมือนทรัพยากรชนิดหนึ่ง ที่ใครใช้ก่อนก็ได้เปรียบก่อน แบบที่ไม่ต้องใช้เงินสักบาทเดียว ลองคิดดูนะครับ คนบางคนมีเงิน มีการศึกษา มี connection แต่ขาดพลังใจ ขาดความนิ่ง ขาดพื้นที่ให้ตัวเองจัดระเบียบชีวิต เขาตื่นมาตอนสาย เจอความรีบตั้งแต่วินาทีแรก ใจยังไม่ทันตั้งหลัก ก็ต้องรับมือกับความกดดันทั้งวัน เหมือนถูกโยนเข้าไปในสนามรบ ตั้งแต่ยังไม่ได้เตรียมตัว ส่วนอีกคนหนึ่งอาจไม่ได้เกิดมาพร้อมทรัพยากรมากมาย แต่เขาตื่นขึ้นมาตอนฟ้ายังมืด เขาได้ยินเสียงความคิดของตัวเอง เขาได้มองฟ้าที่กำลังเปลี่ยนสี เขาได้เริ่มต้นวันแบบที่ไม่ต้องมีใครบอก เขาเริ่มด้วยการเติมพลังให้ใจ ก่อนจะไปเผชิญโลกจริงที่บางวันอาจไม่ปราณีเลยก็ได้ ความต่างนี้มันบอกอะไรหลายอย่างครับ บางคนเหมือนได้หัววัน แล้วฟ้าก็ดับไปเลยทั้งวัน ส่วนบางคนเริ่มต้นด้วยแสงอ่อนๆ แล้วทำให้ความรู้สึกทั้งวันเบาลง ไม่ตึงจนเกินไป การได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นมันเลยสำคัญ เพราะมันคือการย้ำให้เรารู้ว่า ถึงโลกจะไม่ให้โอกาสเราเท่าใคร แต่ช่วงเวลานี้เราเป็นคนเลือกเองได้ ว่าจะเอาหรือจะปล่อยผ่านไป หลายคนสงสัยว่าทำไมต้องดูพระอาทิตย์ขึ้นทุกวันคำตอบจริงๆ มันไม่ได้อยู่ที่ดวงอาทิตย์หรอกครับ แต่อยู่ที่สิ่งที่มันสอนเราตอนเราดูมัน ดวงอาทิตย์ขึ้นเหมือนเดิมทุกวัน แต่ชีวิตเราต่างกันทุกวัน บางวันเหนื่อย บางวันล้ม บางวันไม่รู้จะเดินต่อยังไง แต่พอเห็นฟ้าที่ค่อยๆ สว่าง เราจะรู้สึกเหมือนโลกบอกว่า เริ่มใหม่ได้นะ วันนี้ยังพอมีแรงอยู่นะ ค่อยๆ ไปก็ได้ แสงแรกมันไม่ได้ให้แค่ความสว่าง แต่มันให้ความหวังด้วย และเมื่อเราได้เห็นแสงแรกแบบที่ไม่มีใครมาแย่ง เราจะรู้สึกว่าชีวิตมันยังมีมุมที่ปลอดภัย มีมุมที่ไม่เกี่ยวกับการแข่งขัน ไม่เกี่ยวกับสถานะ ไม่เกี่ยวกับว่าเราอยู่จุดไหนของสังคม มันคือแสงที่ทุกคนมีสิทธิ์เข้าถึงเท่าๆกัน แต่การได้มาเห็นมันทุกวันคือผลลัพธ์ของวินัย ความตั้งใจ และการต่อสู้กับตัวเองล้วนๆ การได้ดูพระอาทิตย์ขึ้นทุกวันมันเหมือนการบอกตัวเองว่า ผมยังไม่ยอมแพ้ ผมยังลุกขึ้นไหว ผมยังเลือกเริ่มวันด้วยพลังใจ ไม่ใช่ความรีบ ไม่ใช่ความกลัว ไม่ใช่เสียงของปัญหาที่กำลังรออยู่ และตรงนี้เองครับที่ทำให้ชีวิตเปลี่ยน คนที่เริ่มตอนฟ้ายังมืด มักกลายเป็นคนที่คุมวันได้ดีขึ้น คนที่คุมวันได้ดีขึ้น มักกลายเป็นคนที่คุมชีวิตได้ดีขึ้น และคนที่คุมชีวิตตัวเองได้ มักกลายเป็นคนที่ไม่ต้องไล่ตามความสำเร็จมากเท่าคนอื่น เพราะเขาเริ่มต้นตั้งแต่ช่วงที่โลกยังนิ่งและสวยงามที่สุด แต่ถ้าเรายังตื่นสาย ยังรีบ ยังให้ความวุ่นวายเป็นเจ้าของเช้าแทนตัวเรา เราอาจใช้ชีวิตไปอีก ห้า ปีแบบเดิม เหนื่อยแบบเดิม ไม่กล้าเริ่มอะไรใหม่แบบเดิม และพอรู้ตัวอีกที เราอาจจะถามตัวเองว่าทำไมคนอื่นไปไกลกว่า ทั้งที่เราเองก็มีดวงอาทิตย์ดวงเดียวกัน แต่เราแค่ไม่เคยลุกขึ้นมาดูเขาเลยครับ